โอเค สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ พบกับครูตุยแล้วนะครับในวิชาวิทยาศาสตร์นะฮะวันนี้นะครับมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์ในเรียนชั้นม.2 นะครับ ซึ่งเรื่องที่เรียนนะครับอาจจะเป็นเรื่องที่อาจจะมีซ้ำเดิมบ้าง แต่ว่าครูตูนหาเนื้อหาที่เพิ่มเติมเข้ามาจากหนังสือ ซึ่งหนังสือไม่มี และเนื้อหาเนี้ยนะคือมันมีโอกาสออกสอบสูงนะครับ ซึ่งจะเอามาเพื่อใช้คำว่าเป็นการทบทวนแล้วก็ความต่อยอดความรู้ที่มันมีอยู่แล้วเดิมๆแล้วที่เคยสอนไปแล้วโอเคไหมฮะ วันนี้นะครับครูตูนจะมาสอนเรื่องของดิน วันนี้เรื่องของดินเลยนะครับดินแน่นอนว่าอุ้ยเรียนไปแล้วสบายๆเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดูนะครับเอาว่าดินในวันนี้นะครับมันพูดถึงว่า เจาะลึกการสร้างเข้าไปอีกเจาะลึกเข้าไปอีกนะครับถือว่าเป็นการต่อยอดแล้วก็อยากให้จำ concept ให้ได้ว่าที่ครูตูนสรุปให้มันเป็นยังไงนะครับอันนี้คือสรุปมาให้แล้ว แล้วอาจจะมีถ้าตัวสื่อมันเยอะนะครับพยายามฟังเสียงที่อธิบายเยอะนะครับครูตูนจะทำการสรุปให้เหมือนเดิมนะครับไม่ต้องอ่านให้เมื่อยสายตานะครับเอาหูฟังเดียวเอาตาดูนิดนึงนะฮะ <coughs> เดี๋ยวจัดการให้ทั้งหมด ไม่ต้องห่วงโคตรง่ายเลยนะครับวันนี้นะครับก็คือให้บอกเลยว่าเกี่ยวกับเรื่องดิน ดินเกิดขึ้นได้ไง ดินสร้างมาได้ไง ดินทั้งหมดมีกี่ส่วน แต่ละส่วนเป็นยังไงบ้าง ลักษณะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็วันนี้ก็แจกแจงให้หมดเลยนะครับ เพื่อง่ายแต่ให้จำเป็น concept แล้วก็สอบเหมือนเดิมนะครับ ส่วนการส่งงานไม่ยากเลยนะครับ การส่งงานไม่ยากเลย ให้ทำการ สรุปนะครับ สรุปบทเรียนที่เรียนทุกวันนี้นะครับ จากตัวหนังสือ ที่คุณครูพิมพ์เนี่ยครับ ให้ตัวหนังสือแจกแจงเป็นรูปภาพหรือ mind map ย้ำอีกครั้งว่ารูปภาพหรือ mind map ให้แจกแจงเป็นตัวหนังสือรูปภาพหรือ mind map ไม่ให้เขียนสรุปมา ไม่ให้เขียนตามที่ครูตูนสอนเป็นบทเรียนนะครับ ให้เขียนแบบว่าจากตัวหนังสือแปลความหมายข้อความเนี่ยวิเคราะห์มาให้กลายเป็น mind map ให้ได้ ให้กลายเป็นรูปภาพให้ได้ อันนี้คืองานที่ม.2 ที่ครูตูนจะฝากไว้ทำให้ได้นะครับ โอเคนะ ก็งานก็ไม่ยากนะครับ วิธีการคือบอกแล้วเอาหูฟังไว้ ถ้ามันไม่ได้ยินเปิดเสียงดังๆเหมือนฟังเพลงเหมือนฟังซีรีส์อ่ะเหมือนกันนะฮะ โอเค ก็อย่าลืมว่าถ้าใครดูคลิปนี้แล้วก็พยายามตามเพื่อนมานะครับ ตามเพื่อนมาเยอะมาเรียนครูดูเยอะๆนะครับเหงานะครับเหงาพูดคนเดียวเหงานะฮะ โอเค แล้วเจอกันในบทเรียน แล้วก็งานก็เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมตีความหมายจากข้อความให้กลายเป็นแอปหรือรูปภาพนะครับ แล้วเจอกันในบทเรียน 5 4 3 2 1 ไปบทเรียน อ่ะโอเคนะครับ มาพบในบทเรียนเรื่องของดินนะครับ ค่อยๆอ่านตามครูตูนไปเนาะ เหมือนเดิมครับ ถ้าตัวหนังสือเยอะให้ฟังแค่เสียงเพราะว่าเป็นยังไงนะครับ ในบทเรื่องคือนักเรียนก็เรียนไปแล้วใช่ไหมล่ะเรียนหมดแล้วเนาะโอเคครับเรื่องของดินในวันนี้เรียนชั้นม.2 นะฮะดินหมายถึงอะไรก่อนนะครับ ดินเขาบอกว่ามันเป็นวัตถุที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ โดยอาศัยการสลายตัวทางกายภาพ เช่นอะไรที่ครูสอนไปคือสลายตัวจากหินใช่ไหมหินแตกตัวนะครับ หินแตกตัวนะครับ แล้วก็รีครับแล้วก็ เกิดการกัดเซาะทางเคมีด้วย เกิดกัดเซาะทางชีวภาพด้วยนะครับทำให้มันแตกตัวแล้วก็กลายเป็นเศษหินเล็กๆ แล้วก็กลายเป็นดินในที่สุดนะครับ โดยแต่ละรูปแบบที่เกิดขึ้นก็ขึ้นอยู่กับว่าอากาศเป็นยังไงภูมิประเทศเป็นยังไงนะครับ วัตถุต้นกำเนิดเป็นยังไงนะครับแล้วใช้เวลาด้วยใช่ไหมแต่ละอย่างนะครับ โอเคมาดู โดยดินเนี่ยนะครับมันจะแบ่งอยู่ประมาณ3ประเภทใหญ่ๆด้วยกันคือดินเหนียวนะครับดินเหนียวนะฮะดินทรายแล้วก็ดินร่วนนะครับมาดูกันดินร่วนเนี่ยเป็นดินอะไรนะครับดินร่วนเนี่ย ดินร่วนนะครับมันเป็นดินที่เรียกว่าค่อนข้างจะละเอียดและก็นุ่มมือนะครับเอาง่ายๆเป็นดินที่เหมาะกับการในการเพาะปลูกซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่ามันเป็นดินที่รากไม้ค่อนข้างที่จะใช้เข้าไปเยอะเนาะประมาณนั้นแล้วก็ดูดสารอาหารได้ง่ายนะครับเวลากำดินพวกนี้นะครับดินมันจะเรียกว่า แน่นตามฝ่ามือแล้วก็คายตามฝ่ามือนะครับดินจะติดมือสักๆได้ดีนะครับแล้วก็การระบายน้ำค่อนข้างปานกลางนะครับเหมาะกับการเพาะปลูกที่คุณตูนบอกไปนะครับ ต่อไปดินทรายดินทรายตามชื่อเลยครับดินทรายก็ตามชื่อเลยส่วนใหญ่แล้วองค์ประกอบของมันคือ มีทรายอยู่นะครับซึ่งทรายเนี่ยแน่นอนว่าเรานับเม็ดได้เลยถูกไหมฮะ เม็ดของมันก็คือเป็นเม็ดที่เราสามารถหยิบมันนับได้เลยเพราะนั่นคือมันจะมีแรงจับของเนื้อดินทรายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ยากนะครับทำให้ ส่วนใหญ่แล้วนะครับบริเวณที่เป็นดินทรายเนี่ยจะเป็นสภาพที่เรียกว่าสภาพแห้งแล้งเนื่องจากไม่สามารถรองรับน้ำได้เนาะ ดินตรงนี้นะครับมันเลย ไม่สามารถกักเก็บน้ำได้แล้วก็ไม่สามารถกักเก็บความชื้นได้ทำให้พอลงไปปุ๊บเกิดอะไรขึ้น น้ำไหลออกทันทีนะครับแล้วก็เวลากำแบของดินทรายเนี่ยก็คือเกิดอะไรขึ้นครับมันจะเรียกว่าแตกจากกันทันทีนะครับแตกเลยนะครับไม่มีก้อนไม่มีอะไรเลยนะครับประมาณนี้เนาะสุดท้ายพูดถึงดินเหนียวนะครับดินเหนียวว่าดินตรงนี้นะครับ มัน เป็นดินที่มีเนื้อละเอียดนะครับละเอียดยังไงก็คือสามารถปั้นเป็นรูปได้เลยปั้นเป็นก้อนได้ปั้นเป็นรูปได้แล้วก็สามารถ ยืดหยุ่นได้สามารถ เหนียวติดมือได้นะครับแล้วก็เป็นดินที่มีเรียกว่ามีการระบายน้ำแล้วก็อากาศได้ไม่ค่อยดีเนื่องจากเนื้อดินเนี่ยมันค่อนข้างที่จะติดกันนะครับเหมาะสำหรับการอุ้มน้ำการดูดยึดการเปลี่ยน รูปแบบและธาตุก็คือ เช่นต้นข้าวเงี้ยต้นข้าวคือต้องจำเป็นที่จะต้องใช้ดินเหนียวเป็นหลักเนื่องจากอะไรเพราะว่าเนื่องจากในการที่ยึดต้นพืชไว้นะครับเพื่อให้ดินเนี่ยนะครับสามารถที่จะแลกเปลี่ยนแร่ธาตุกับพืชได้เต็มที่ประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วก็คือเหมาะสำหรับการปลูกพืชที่กักเก็บน้ำนานๆเนี่ยเช่นปลูกข้าวอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ใช้ adapt ใช้ในการเรียกว่าเกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผาได้ด้วยครับเพราะว่าดินมันจับกันเป็นก้อนนั่นเองนะครับ ง่ายๆคือวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องดินแล้วก็เกี่ยวกับประเภทของดินนะครับมาดูสรุปอีกครั้งหนึ่ง สรุปกันก็คือดินสรรพสิ่งที่มีชีวิตนะครับดินคืออะไรมาดู ดินนะครับโอ้ยสีขาวทำไมวะนี่ สีแดงอ่ะดินนะครับคือ วัตถุที่อะไรครับเกิดขึ้นในธรรมชาติรวมกันเป็นชิ้นส่วนผสมของแร่ธาตุต่างๆอินทรีย์วัตถุที่เน่าเปื่อยก็จุลินทรีย์นะครับ อินทรีย์วัตถุคืออะไรอินทรีย์วัตถุที่ครูสอนไปคืออะไรครับ มันคือแร่ธาตุที่ เกิดจากอะไรแร่ธาตุที่เกิดจาก สิ่ง มี ชีวิต เป็นพืชเน่าอะไรเน่าอะไรแล้วแต่นะครับเกิดจากสิ่งมีชีวิตแร่ธาตุนี่เกิดจากอะไรแร่ธาตุนี่เกิดจาก การสะสมของชั้นดินใช่ไหมฮะ สะสม ของ ดิน ยิ่งเวลานานแร่ธาตุยิ่งเยอะนะครับยิ่งเวลานานๆเลยบ่มเพาะเต็มที่เลยแร่ธาตุยิ่งโคตรเยอะเลยประมาณนี้นะฮะ ส่วนประกอบของดินมีอะไรบ้างมาดูกัน ส่วนประกอบของดินมีนะครับมีตามนี้เลย โฟกัสที่รูปภาพรูปภาพเป็นแผนผังวงกลมไว้นะครับก็คือ 45% นะครับเป็นแร่ธาตุ ต่างๆก็คือแร่ธาตุที่เกิดจาก ดินทั่วไปธาตุต่างๆทั่วไปนะครับต่อไป 5% คืออินทรีย์วัตถุคืออะไรครับอินทรีย์วัตถุคือพวกที่บอกไปคือพวกพืชเน่าเปื่อยมีอะไรฝังอยู่ด้านในมีพวกสิ่งมีชีวิตเน่าเปื่อยด้านในมีพวกอะไรพืชพันธุ์เน่าเปื่อยด้านในประมาณนี้นะครับ ดินประกอบด้วยน้ำอีก 25% น้ำก็คือน้ำที่ฝนตกลงมานะครับแล้วมันก็ทำการกักขังในดินแล้วก็ทำการแช่อยู่ในดินทำให้ดินเปียกดินชื้นอยู่ด้านในนะครับที่สำคัญที่สุดเลยนะครับที่ทำให้ต้นไม้เติบโตแล้วก็ทำให้สัตว์ใต้ดินอยู่ได้นะครับก็คือมีอากาศแทรกอยู่ในดินนะครับดินไหนที่ดินที่มันเป็นช่องเยอะมีช่องในการทำให้อากาศเข้าไปเยอะคือจะเป็นดินที่มี ไนโตรเจนเยอะนะครับทำให้ปลูกพืชโตเร็วนะครับเพราะนั่นคือการปรับหน้าดินการฟันหน้าดินเนี่ยทำให้ ดินเนี่ยมีช่องว่างในการรับอากาศมากขึ้นนั่นเองประมาณนี้เนาะ ข้อที่5นะครับ เขาบอกว่า จุลินทรีย์นะครับเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กมากนะครับ ย่อยสลายแร่ธาตุในดินดังนั้นถ้าขาดเพียงองค์ประกอบเดียวย่อมขาดคุณสมบัติต่อการเติบโตของพืชโอเคเข้าใจใช่ไหมจุลินทรีย์ก็เหมือนกับว่าตัวช่วยย่อยพวกสิ่งอินทรีย์วัตถุด้านในนะครับเป็นเรียกว่าเป็น วงจรของห่วงโซ่สุดท้ายในการย่อยสลายก็คือจุลินทรีย์ตัวนี้แหละนะครับถ้ามีสัตว์เน่าตายที่เหม็นเน่าแล้วก็สัตว์ค่อยๆสลายตัวไปคือตัวนี้แหละครับจุลินทรีย์ตัวนี้แหละเป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่งแหละในการสลายตัวของมันนะครับทำให้จุลินทรีย์เนี่ยสลายเพื่ออะไรสลายเพื่อกลายเป็นแร่ธาตุของดินให้กลายเป็นอินทรีย์วัตถุได้โอเคนะครับเพื่อให้พืชได้กินเพื่อให้สัตว์ใต้ดินได้มีสารอาหารที่เพียงพอประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับถ้าเราแบ่งดินเป็น กราฟเมื่อกี้นี้นะครับถ้าเป็นภาพเลยนะ 45% เมื่อกี้เนี้ยนะครับก็คืออะไรครับหินและแร่อะถ้าแบ่งเป็นภาพเลยก็หินและแร่เนี่ยหินและแร่เนี่ย หินแร่เหล็กอะไรทั่วไปที่อยู่ในดินที่มันสะสมกันจับเกาะกันเป็นก้อนแล้วก็เปลี่ยนเป็นธาตุต่างๆนั่นคือ 45% เลยเยอะๆเลยก็คือดินลึกลงไปนะนี่วัดกันที่ชั้นดินชั้นแรกนะต่อมาอินทรีย์วัตถุคืออะไรครับก็คือซากพืชที่ซากสัตว์ที่เน่าครับเป็นกระดูกมั่งเป็นหนังมั่งเป็นนู่นเป็นนี่มั่งนะประมาณนี้ 5% นะครับอันนี้คือบอกเกี่ยวกับน้ำ 5% นะครับก็คือ น้ำก็คือน้ำที่มันกักขังใต้ดินคือนับเป็น 5% ก็ได้หรือนับเป็น 25% ก็ได้แล้วแต่จะนับต่อมาสุดท้ายอากาศนะครับอากาศก็คือพวกไฮโดรเจนไนโตรเจนออกซิเจนพวกนี้นะที่เป็นแก๊สนะครับจะเข้าไปในดินพวกนี้นะครับเพื่อทำการ บำรุงดินแล้วก็เพิ่มสารอาหารในดินนะครับยิ่งหน้าดินที่มีการเปิดเยอะมีอากาศผ่านเยอะนะครับแก๊สพวกนี้ก็จะเยอะไปด้วย มีประโยชน์เกี่ยวกับ การหายใจของต้นไม้มีประโยชน์เกี่ยวกับสารอาหารของต้นไม้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นภาพแผนผังง่ายๆนะครับที่เตรียมมาให้ดูเนาะดินประกอบด้วยอะไรบ้างอันนี้ก็สรุปให้เลยเป็นเรื่องผังง่ายๆนะครับจาก อันนี้รูปภาพเอามาจากที่กรมอะไรสักอย่างธรณีวิทยาธรณีวิทยานะครับ โอเคเนาะ ต่อมานะครับประโยชน์ของดินมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับเดี๋ยว ต้องเปิดเน็ตใช่ไหมนี่โอเคดินนะครับเป็นวัตถุที่ ก่อสร้างนะครับเรียกว่าเป็นสามารถใช้ในการ งานวิศวกรรมโยธามันคืออะไรเปิดให้ดูวิศวกรรมโยธาก็ เป็นเหมือนกับว่าเป็นวิทยาศาสตร์สาขาหนึ่งนะครับในการสร้างใช่ปะสร้างนู่นสร้างนี่นะเขาบอกว่าวิศวกรรมโยธาก็คือเป็นพวกเกี่ยวกับ การทำการขนส่งการทำเขื่อน การวิเคราะห์ว่าแต่ละที่เนี่ยนะครับใช้ประโยชน์ได้ยังไงบ้างทำเขื่อนตรงไหนบ้างนะครับซึ่งประเทศไทยยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับประเทศไทยยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะก็คือถ้าใครสนใจเรื่องดินก็ประมาณนี้นะครับเป็นวิศวกรรมโยธานะครับน่าจะมีอยู่ ประมาณนั้นก็คือสร้างเกี่ยวกับเรื่องของแผ่นดินน่ะทุกอย่างอะการขนส่งการก่อสร้างอะไรพวกนี้วิเคราะห์ให้เขาว่าตรงนี้ก่อสร้างได้นะดินแข็งแรงตรงนี้ก่อสร้างได้นะน้ำไหลเข้ามากองเนี่ยประมาณนี้นะฮะเพื่อเป็นการต่อยอดในการทำงานเนาะ ต่อมานะครับทำถนนและเขื่อนก็อย่างที่บอกไปดินก็สามารถทำเป็นรองพื้นในการทำถนนได้รองพื้นในการทำเขื่อนได้นะครับก็คือเป็นอ่างเก็บน้ำคือเป็นดินเหนียวอะไรพวกนี้ใช่ไหมต่อไปก็คือทำอิฐก็คืออิฐสร้างบ้านใช่ไหมฮะแล้วก็อะไรอีกอะดินสามารถทำเป็นอะไรอีกครับก็คือทำเป็นเครื่องปั้นดินเผา เครื่องปั้นดินเผาก็นี่ครับก็เอามาปั้นดินเหมือนที่บ้านเรานะครับ ที่บ้านเราก็คือใช้ดินเหนียวนะครับมาทำเป็นรูปปั้นสามมิติได้นะครับโดยที่ใช้ฝีมือเกี่ยวกับภูมิปัญญาชาวบ้านของเรานะครับมาปั้นได้เนาะก็ประมาณนี้รูปภาพที่เห็นเข้าตรงนี้นะครับเห็นไหมเนี่ย ซูมให้ดู ไม่เห็นอีกไม่เป็นไรครับช่างมันมองแค่นี้พอนะฮะโอเคก็ประมาณนี้เนาะ และที่สำคัญที่สุดเลยครับดินนะครับใช้ในการทำที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตใต้พื้นดินหรือบนดินนะครับใช้เป็นที่อยู่ใช้เป็นโพรงใช้เป็นแหล่งอาหารใช้เป็นแหล่งรับอากาศออกซิเจนนะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งคือดินมีสำหรับในการปลูกพืชทุกอย่างนี้สำคัญมากเลยและสุดท้ายนะครับดินมีหน้าที่ในการเป็นแหล่งกักเก็บน้ำก็คือกักเก็บน้ำของแต่ละที่เนี่ยจำเป็นมากเลยเพราะน้ำคือชีวิตใช่ไหมฮะเราต้องใช้น้ำในการดำรงชีวิตนะครับนั่นคือดินที่เป็นสิ่งที่จำเป็นมากนั่นเองนะครับโอเคสำหรับเรื่องดินถ้าใครสนใจนะครับสามารถที่จะต่อยอดไปที่วิศวกรรมโยธาได้หรือเกี่ยวกับเรื่องของธรณีวิทยาได้นะครับแล้วแต่คนจะชอบนะฮะโอเคสำหรับวันนี้นะครับครูตูนอาจจะขอจบไปก่อนในเรื่องของดินเนาะแล้วก็เจอกันใน เรื่องต่อๆไปนะครับแต่เช่นในชั้นม.2 นะครับโอเคแล้วเจอกันครับ